กรณ์อะไรเพิ่มอย่างอุปกรณ์ดับเพลิงอะไรเงี้ยผมว่าเนี่ยมันจะขัดกับสิ่งที่
อืม ใช่ เป็น Cloud First Policy
นโยบายรัฐที่จะมุ่งไปนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
นะคะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> นึกว่ากล้องจะดับอีก ซึ่งอันเนี้ยเราเปรียบเทียบตัวอย่างนี้เนาะ ไอ้ Water Mist รอบนี้เนี่ย79 ล้านใช่ป่ะ Water Mist รอบที่แล้วนะคะ ที่ทำไปปี 66 ก่อนที่จะมีบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย 85 ล้านบาท และถ้าไปดูการประมูลนะพี่ คนหนึ่งให้ 85 ล้าน อีกคนหนึ่งให้ 85 ล้าน 1 หมื่น
อืม
แบบนี้เรียกว่าอะไรอะ ภาษาคนรู้จักการจัดซื้อจัดจ้าง
หัวเหรอ
มันเข้าข่ายยัง
เออ
มันเข้าข่ายสอหรือยัง
อืม
นะคะ แล้วก็เนี่ยเราอยากที่จะทำให้เห็นว่าโครงการที่มันหน้าตาคล้ายๆกันและถูกชงมาในรูปแบบเดียวกันน่ะ
อืม
ในวันที่มันไม่มีบอร์ดประกันสังคมอ่ะ มันไม่มีใครได้รู้อะไรเลยนะ คุณรู้ป่ะว่าเขาทำระบบ Water Mist กันไปแล้วรอบหนึ่งคุณรู้ป่ะว่าเขามี
อืม
Data Center คุณรู้ป่ะว่าเขาไม่ทำตาม Cloud First Policy
อืม
คุณได้รู้อะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่คุณได้รู้วันนี้ไหมคือไม่ได้รู้อะไรเลยเว้ยจนมีบอร์ดประกันสังคมที่มาจากการเลือกตั้ง ก็เลยได้รู้โหยเต็มไปหมดเลยนะคะ ตั้งแต่อันเนี้ย ปฏิทินตึกสกายนายไปดูงานกันแบบ first class จะทำ แอปผู้ประกันตนเนี่ย275 ล้านทำเว็บแอปอีก 850 ล้าน จะทำไอ้ Cyber Security อีก 3 โครงการ 200 ล้านทำ Water Mist อีกคือโอ้โหเป็นแบบเจ้าโครงการสตาร์ทอัพอ่ะ
อืม
ก็คือว่าถ้ามีเงินมากูมีโครงการมาให้ทำได้ทุกปีอ่ะ มีพันล้านกูใช้หมดพันล้าน มี2,000 ล้านเผลอๆก็ใช้2,000 ล้าน คือเป็นแบบ โอเค ลดโทนลงนิดนึงโอเคนะคะ ลดโทนลงนิดนึง คือแต่ว่าพูดแล้วมันโกรธจริง ๆ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณคิดดูนะ บอร์ดประกันสังคมอ่ะ อยู่มา30กว่าปีอ่ะ ไม่เคยมีการเลือกตั้ง แล้วก็เนี่ยใช้เงินผู้ประกันตนปีละเท่าไหร่5,000ถึง8,000 ล้าน
ที่เขาบอกประหยัดแล้วนะ
อันนี้คือบอกว่าประหยัดแล้วนะคะ แล้วก็มาทวงบุญคุณด้วยนะ โอ้ยนี่ประหยัดแล้วเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าปีที่ผ่านมา คือมันไม่ใช่ว่าประหยัดหรือไม่ประหยัด คือมันใช้ไปมันคุ้มค่าไหมเนาะ นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเราก็พยายามที่จะแบบว่าเรียกร้องมาตลอดเนาะ แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไออภิปรายนะคะ เป็นเรื่องที่ไออภิปรายไปในการอภิปรายนโยบาย
อืม
ซึ่ง2วันที่ผ่านมาเนี่ย เรามีการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ก็ recap สักนิดนึงไหม
อ่ะได้
เอา
เอาเรื่องที่ไอพี่ปายก่อนก็ได้
เรื่องที่แบบว่าพีคๆเรื่องที่ไออภิปรายเนี่ยก็คือว่าจะมีหนึ่ง
คือตัว ถ่วงอีกทีอย่างที่บอกนะว่าที่คนก็ชอบมาด่าใช่ไหมว่าเอ้าแล้วจะพี่ปายด่าเขาทำไมคุณเลือก
มึงยกมือโหวตเลือกเข้ามาเองแล้วก็มาอภิปรายด่าเขาเล่นปาหีมึงเลือกเข้ามาเองไม่ใช่เหรอ
คือต้องทวงอีกทีอันนี้คือเป็นเรียกว่า เราตกลงกันแค่ว่าจะเลือกนายกไปยุบสภา
อืม
แล้วก็ทำประชามติให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แก้รัฐธรรมนูญอ่า
อันนี้คือสิ่งที่เราตกลงกัน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจะคอรตาคอรมอนโยบายรัฐบาลเป็นอย่างไรเนี่ยเรายืนยันว่าเราเป็นฝ่ายค้าน
อืม
เนี่ยจึงมีหน้าที่ต้องตรวจสอบ
อืม
นะครับแล้วก็ทักท้วง
อืม
รวมถึงว่าข้อเสนอแนะอะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนที่เป็นฝ่ายค้านเหมือนที่ผ่านมานะครับเพราะเรายังมั่นใจว่า
อืม อืม
เราตั้งหน้าตั้งตาเพื่อมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้ง
ใช่
ให้มียุบสภาที่เร็วขึ้นนะครับ
แล้วก็ ในการอภิปรายครั้งนี้นะคะเรื่องของคนที่เด่นๆเลยนะไอคิดว่าก็ จริงๆก็จะมีของโรมของวิโรจน์
อืม
ที่คิดว่าโอ้โหเป็นแบบเป็นซีรีส์ที่ต่อกันแบบพอดิบพอดีแล้วมันก็
อ่า อยากให้ย้อนฟังจริงๆ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือวายโย โอ้เอางี้ ดูได้ว่าคุณจะดูว่าการอภิปรายครั้งไหนเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นเพชรยอดมงกุฎหรือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าตีแล้วแบบโดนอะแบบวัวสันหลังว่าโอ้ยร้อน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 เนี่ยคือดูยังไงใช่ไหม
คนประท้วงเยอะ
ก็คือคนประท้วงเยอะจนอภิปรายไม่ได้อันนั้นแหละคือเรื่องที่คุณจะต้องรีบไปฟังเลยว่าเขาพูดอะไรอย่างรอบที่ผ่านมาที่อภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะกูดดี้พูดเรื่อง
อืม
I.O.
อืม
แล้วโอ้โหคือประธานรับโทรศัพท์ให้วุ่นเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยโดนขัดขวางในการอภิปรายแล้วก็แบบให้ตัดจบเนาะแล้วเราก็เลยต้องไปเอาเนื้อหาบางส่วนเนี่ยไปอภิปรายนอกสภารอบนี้ค่ะของพี่วายโย ก็คืออภิปรายแล้วเหลืออีกประมาณ ตอนนั้นเหลือ17นาทีมั้งใช่ไหมแล้วก็พูดไปกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นแล้วก็โดนประท้วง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 คือเนื้อหาในการอภิปรายเนี่ยไม่ได้พูดชื่อใครเลยสักคนนะ ก็คือพูดว่าไอการเลือกสวที่เลือกกันเองแบบที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> มันมี
ปัญหายังไงมันมีอะไรที่เป็นพิรุธ
ข้อสังเกต
ข้อสังเกต
เขาเรียกว่าเป็นข้อสังเกต
ไม่ใช่พิรุธนะ
โดยที่สมมติฐานของพี่วายโยนะคือบอกว่าเชื่อว่าไม่มีการหัวประมูล
อืม อ่า
เวลาเราตั้งสมมติฐานอะไรเราต้องทดสอบสมมติฐานถูกไหมว่าเฮ้ยถูกสมมติฐานเราเนี่ยถูกต้องไหม
อ่า
ก็ทดสอบสมมติฐานด้วยการดูอะไรดูกราฟในการพลอตว่าเฮ้ยการกระจายในการเลือกนู่นนี่เป็นยังไงก็คือเอาง่ายๆว่า
อยากไปต้องไปย้อนดู
อัน ต้องไปย้อนดูแล้วคือพี่วายโยมาอภิปรายนอกสภาใหม่เป็นคลิปแบบว่า37นาทีก็คือไปกอแล้วก็ฟังแบบเร็วๆก็ได้แต่ว่าที่ไอคิดว่าที่แบบสรุปได้ง่ายที่สุดนะอันอื่นเนี่ยมันอาจจะแบบโอ้ยเชิงสถิตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันมีอันนึงในช่วงสุดท้ายเว้ยคือประมาณว่า
แล้วก็
มันเหมือนกับว่ามันมีโพยอะสมมตินะในโพยบอกว่าเขียนว่าเฮ้ยคุณจะต้องกาแบบ128หรือ127อะไรไม่รู้สักอย่างก็คืออ่านในโพยเนี่ยจดเอาไว้ว่าคุณต้องกาเบอร์นี้ แต่ไอเบอร์นี้เนี่ย รอบก่อนหน้า มันดันไปคะแนนเท่ากับเบอร์1 สมมุตินะ128คะแนนเท่ากับเบอร์1และไอ้สวเนี่ยเขาบอกว่าอะไรถ้าคะแนนเท่ากันให้ทำอะไร
อืม
จับฉลาก
อืม
พอจับฉลากเสร็จปุ๊บเนี่ยเบอร์1เว้ยมันเลยได้เข้ามา
อืม
แต่ในรอบถัดไปอ่ะ คือถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ฮั้วคือคุณไม่ได้แบบไม่ได้นัดกันมาไม่ได้ตกลงอะไรกันมาเนี่ย สมมติว่าคุณแบบเฮ้ยอยากเลือก128ใช่ไหมแบบดูไว้แล้วว่าคนนี้โปรไฟล์ดี
อ่า
<coughs> แต่รอบเนี้ยปัจจุบันน่ะคือเขาตกรอบไปแล้ว คุณก็ต้องไปอยากเลือกอันอื่นถูกไหม
เบอร์อื่น อ่า
แต่อันเนี้ยคือเป็นโพยอ่ะที่แบบว่าอ่ะ 128 แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย128
128อยู่ดิ อืม
50 128 50ก็คือแบบเป็นโพยที่เหมือนแบบว่า
อืม
ไม่ได้เรียงไม่ได้สลับ
คือตกรอบไปแล้วยังเลือกอยู่
ถูกต้องนะคะ
แล้วเป๊ะกันหมดใช่ไหม
เป๊ะกันหมด
อ่า
ดังนั้นเนี่ยก็เลยสมมุติฐานของพี่วายโยที่บอกว่าไม่น่าจะมีการฮั้วกันเกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทดสอบแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่สามารถสรุปได้ว่าไม่ฮั้วนะคะทีนี้พี่วายโยก็บอกอีกว่าไอการจดโพยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องผิดนะก็คือแต่ละคนเนี่ยมันอายุ40บวกใช่ป่ะบางคนก็60 70ดังนั้นจะจดใส่มือหรือจดใส่กระดาษอะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่ได้ใช่เรื่องผิดอะไร
อืม อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการให้ผลประโยชน์หรือการสัญญาว่าถ้าเธอเลือกฉันฉันจะให้อันนี้หรือมีการแลกคะแนนกันหรือมีการแลกผลประโยชน์กันหรือบอกว่าจะให้ตำแหน่งหรือให้อะไรก็แล้วแต่อ่ะอันเนี้ยจะเริ่มทำให้มีปัญหา
อ่า ครับ
นะคะ
ถ้ามีเส้นเงิน
ถ้ามีเส้นเงิน
ซึ่งอันเนี้ยอยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะ
ใช่นะคะ
อยู่ในคดีพิเศษของ DSI นะครับ
ซึ่งอันเนี้ยคือต้องไปฟังนี่ทุกคนก็กดเข้าไปในช่องนี้แหละแล้วก็ไปดูเราจะมีเรียกว่าอะไรนะเรียงเอาไว้ของทุกคนนะคะเป็นการอภิปรายนโยบาย
มีคนบอก128
128ใช่ไหมแปลว่าดู
ไม่ใช่เขาบอกว่าใบเลขหรือเปล่า
อันเดียวกัน <laughs> งวดหน้า
128 นะครับ
ถ้าถูกก็เอามาบริจาคให้พรรคด้วยนะคะ ทีนี้มีอีก2คนเนาะที่ไอก็คิดว่าเป็นเนื้อหาที่พีคเหมือนกันเพราะว่าอุ้ยเนื้อหาเนี่ยมันแตะแบบไม่ไว้วางใจยังได้เลยนะต่ออีกนิดนึงคือไปไม่ไว้วางใจได้เลยก็คือ โรมรังสิมันต์โรมกับวิโรจน์อันนี้คือดิฉันคงไม่ต้องแบบว่าอธิบายอะไรเยอะมากเพราะว่าทุกช่องก็แบบเอาไปออกอะไรกันหมดแล้วนะคะสรุปสั้นๆง่ายๆเลยก็คือว่ามันมีคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์หรือว่าเบนสมิธเนี่ยนะคะก็คือพูดง่ายๆว่า
เบนสมิธ
เป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของอดีตนายกด้วยก็คือคุณทักษิณชินวัตร แล้วก็โรมเนี่ยก็คือข้อกล่าวหาก็คือบอกว่าคนคนนี้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับ เรียกว่าอภิมหา แก๊งสแกมเมอร์แล้วก็แบบทำเรื่อง scam เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2001 จนมาถึงปัจจุบันตอนนี้คือเป็นแบบเป็น big boss และเป็นตัวใหญ่แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าคุณอนุทินเนี่ยมีนโยบายว่าอยากจะจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างถึงรากจริงๆอ่ะคนคนนี้เนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้
อืม
แล้วก็ของพี่วิโรจน์
แต่คนคนนี้เนี่ยสนิทมีหลายภาพที่บอกว่าสนิทสนมกับรัฐมนตรีก็ต้องมาถามว่าแล้วนายกเนี่ยจะจัดการกันเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
ใช่ ใช่นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะได้เห็นคลิปไปแล้วว่าคุณธรรมนัสก็ออกมาโวยวายฟ้องแน่นู่นนี่นั่นนะคะก็คือ แต่ว่าวันนั้นน่ะแปลกมากเลยนะอยู่ในสภาแล้วก็เพิ่งตอบคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดไปแล้วตอบแบบโหดมากเลยนะตอบแบบก็แบบ แต่ไม่ตอบมาตอบโรม
อืม
เอ๊ะทำไม จริงๆออกมาด่าโรมแบบที่ด่าวันนี้ก็ได้นะในสภา
อืม
ไม่มานะคะจริงๆก็อยากให้มานะอยากให้มาเจอกันในสภาไปเลยแบบว่า แล้วมันจะได้แบบว่าเหมือนกับ
เก็บข้อมูลอยู่มั้ง
เก็บข้อมูล <laughs> ไปฟ้อง
ไปตอบหรืออะไร
คือ
อ่ะ
โรมเนี่ย ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า เขาเลือกแต่ละหัวข้อเนี่ยคือมันแบบ มึงไม่เสี่ยงคุกมึงก็เสี่ยงตายอ่ะ
insight เยอะ insight เยอะ
ก็คือ มันจะต้องมีการพาดพิงใช่ไหมแล้วมันอาจจะต้องแบบว่าบางอันเนี่ยก็จะแตะแบบเบื้องสูงนิดนึงหรือว่าคนที่อยู่แบบว่าลายล้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็แบบคือมึงอาจจะโดนเก็บได้ เนาะตั้งแต่แบบเรื่องตั๋วชงตั๋วช้างอะไรเงี้ยตอนนั้นคือหลังจากอภิปรายเสร็จนี่คือต้องไปอยู่เซฟเฮาส์เลยนะคะทุกคน เรื่องนี้ก็ คือเอางี้ คำว่าทุนเทาอ่ะมันไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวนะเว้ย วิธีการที่เขาดำเนินการด้วยนะ ไม่รู้ว่าแบบว่า แบบเก็บใครหรือว่าแบบจัดการใครด้วยวิธีที่มันป่าเถื่อนอะไรเงี้ยไปไม่รู้เท่าไหร่อ่ะซึ่ง พูดตรงว่าพอรัฐมนตรีคนหนึ่งอ่ะออกมาบอกว่าขู่จะฟ้องโรมแล้วก็แบบ ท่าทีคือมันไม่ได้คือท่าทีไม่ได้จะมีความอภิปรายแบบว่าประนีประนอมหรือว่าไม่ได้จะพูดกันอย่างคนที่มีอะไรยะ
อืม
คือ เป็นห่วงเขาอยู่เหมือนกันนะแล้วคือลูกยังเล็กอยู่เลยด้วยอ่ะ ทำไงดีวะยิ่งพูดก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นมาเลย
เออไม่ขนาดนั้นหรอกอ่ะ อีกพี่วิโรจน์
อีกเรื่องนึง พี่วิโรจน์นะคะโอ้พี่วิโรจน์นี่คือแบบว่ามันนอกจากจะเชื่อมโยงของโรมเนี่ยก็คือเชื่อมโยงกับที่ไอพูดไปด้วยคือเรื่องของประกันสังคม
อ่า อืม
นะคะเพราะว่าพี่วิโรจน์เนี่ยพูดถึงการเข้ามาฮุบ หุ้นบางจาก ก็คือพูดง่ายๆว่าข้อสังเกตที่พี่วิโรจน์สมมติฐานที่พี่วิโรจน์ตั้งเนี่ยก็คือว่าไอ้ทุนเทาเนี่ยคือพอเงินมันเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะเอาไปทำอะไรคือการที่เงินที่คุณได้มาจากแหล่งสีเทาอ่ะ
อืม
คุณจะเอามาใช้ได้คุณต้องทำอะไรก่อน
ทำให้มันเป็นสีขาวอ่ะเนี่ย
ใช่ก็คือฟอก
เขาเรียกว่าฟอกเงิน
ก็คือฟอกเงิน คือเงินที่มันไม่มีที่มาบางทีมันเอาไปใช้ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็จะทำยังไงทีนี้ มันก็เลยเป็นว่าอันนี้เป็นแบบสมมติฐานนะคือว่าพยายามที่จะเข้ามาฮุบหุ้นบางจากเนาะ อันนี้แบบสรุปสั้นๆเลยนะก็คือมันก็จะเกี่ยวกับ รัฐมนตรีช่วยคลัง
อืม
นะคะว่าแบบมีชื่อที่แบบว่า
เป็นที่ปรึกษาเป็น
กูไม่รู้จะ อธิบายยังไงดี
คือมันเคยเป็นคือมันเป็นเครือข่ายเนาะเป็นทั้งที่ปรึกษาเป็นทั้งเคยเป็นหุ้นอะไรเงี้ยอยู่ในดีลต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราพี่วิโรจน์ก็เลยตั้งคำถามไปยังนายกแหละ
เป็น ใช่ อืม
กับรัฐบาลชุดเนี้ยว่าคุณจะจัดการเรื่องเนี้ยกับคนที่เกี่ยวข้องในอย่างไรเพราะว่ามันมีพฤติการที่เราคิดว่าตั้งข้อสงสัย
อืม ใช่ใช่
นะครับว่ามันมีขบวนการเอาเงินทุนเท้าเนี่ย
เออ
เข้ามาซื้อหุ้นบางจากนะครับซึ่งเหนือนั้นมันก็เคยมีเห็นมาแล้วในบอร์ดประกันสังคมที่ว่ามีข้อเสนอเนี่ย
เออ อืม <coughs>
ส่งเข้ามา
ใช่
ว่าต้องการจะซื้อหุ้น
ใช่
บางจากที่ประกันสังคมถืออยู่
ใช่
นะครับแต่ว่าก็เป็นบอร์ดของเราใช่ไหม
สัดส่วนผู้ประกันตน
บอร์ดประกันสังคม จากส่วนผู้ประกันตนเนี่ยแหละ
ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยแหละ
ที่มัน ที่ทักท้วงแล้วก็คัดค้านว่าเฮ้ยไอ้คนที่จะซื้อเนี่ย มันเป็นใครแล้วมันมีที่มาเอาเงินแหล่งทุนจากไหนมาที่จะมาซื้อตรงนี้เพราะว่าเป็นบริษัทมันก็เป็นบริษัทใหม่
ก็คือเวลาที่เขาจะซื้อหุ้นกันแบบ
นะ
big lot อ่ะ
อืม
มันจะต้องมีการเช็คว่าสุดท้ายแล้วอ่ะปลายทางของคนที่จะเป็นเจ้าของตัวจริงอ่ะมันคือใครเพราะว่ามันจะมีการแบบอ่ะบางทีก็คือแบบ เรียกว่าอะไรนะกองลงทุนมาซื้อใช่ไหม
อืม
แล้วกองนั้นไปถือกองนี้กองนู้นไปถือกองไหนอะไรเงี้ยคือมันจะต้องมีการเช็คว่าปลายทางสุดท้ายเนี่ยใครเป็นเจ้าของ
อืม ครับ
สุดท้ายเนี่ยไอการยื่นขอซื้อ big lot หุ้นบางจากกับสำนักงานประกันสังคมเนี่ย สืบไม่ได้
อ่า
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะเป็นผู้ถือหุ้น
อืม
บอร์ดประกันสังคมทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยสัดส่วนผู้ประกันตนก็เลยขัดขวาง
อืม
คือตอนแรกอ่ะ คือเรื่องนี้เขาเคยเล่าให้พวกเราฟังเนาะว่าเขาเนี่ยได้ขวางการ
อืม
ขายหุ้นบางจาก big lot ไปคือตอนนั้นอ่ะมันก็มี conspiracy theory ที่พวกเราแบบคุยกันเนาะเอ้ยหรือว่าอ่ะพุ่งตัวเอ้ยจะเป็นรัฐมนตรีคนเก่าหรือเปล่าเพราะว่าเขาเนี่ยขายน้ำมันเขาอาจจะแบบว่าเอานอมินีเข้ามาซื้อนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแต่พอมาวันนี้เว้ยพอพี่วิโรจน์ อภิปรายอ่ะ เรื่องแม่งใหญ่กว่านั้นเยอะมาก คือนี่มันกลายเป็นว่าแบบ ประกันสังคมกำลังจะเกือบจะกลายเป็นที่ฟอกเงิน ที่ใหญ่ที่สุด ของขบวนการนี้เกือบแต่มันถูกหยุดยั้งได้ด้วยบอร์ดประกันสังคมทีมประกันสังคมก้าวหน้าเว้ย
อืม
แล้วคือแบบเฮ้ยคือพอมองย้อนกลับไปอ่ะ คือทีมประกันสังคมก้าวหน้านี่กำลังคือทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะคือการหยุดยั้งการฟอกเงินครั้งใหญ่
อืม
ในอาจจะแบบว่าใหญ่เป็นครั้งต้นๆในประวัติศาสตร์ในรอบ
ระดับหมื่นล้านนะครับ
พูดแล้วขนลุกอ่ะก็คือ แล้วจะบอกว่าความยากของเรื่องนี้คืออะไรรู้ป่ะ คนที่เกี่ยวข้องกับเงินในประกันสังคมอ่ะหรือก็คือผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ามาเนี่ยเดือนละ700 750เนี่ย คือเขาไม่รู้เลยเว้ยว่าใครอ่ะเข้ามาทำอะไรกับเงินที่เขาสมทบบ้าง
อืม
เขาส่งไปก็เพราะว่ากฎหมายมันบังคับใช่ป่ะแล้วก็โอเคคิดว่าเดี๋ยวบั้นปลายเนี่ยก็คงจะมีเงินก้อนหนึ่งอ่ะที่สามารถเอาไปเป็นหลังพิงได้ 3,000 5,000 อะไรก็ว่าไปเนาะแต่เขาไม่รู้เลยเว้ยว่าใครเนี่ยเข้ามาทำอะไรกับเงินของเขาบ้างและ หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าถ้าเราไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรกับสำนักงานประกันสังคมอ่ะ อีก25ปีอ่ะ เจ๊ง คนที่ส่งประกันสังคมวันนี้นะคะอีก25ปีคุณไม่ได้ใช้เงิน มันเลยเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงเนาะการลงทุนการใช้เงินการใช้งบประมาณให้มันคุ้มค่านู่นนี่นั่นเนี่ยหลายๆอย่าง นะคะแล้วก็เนี่ยแหละคือความสำคัญของการที่มีบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็มี เรียกว่าอะไรอ่ะมีความยึดโยงกับผู้ประกันตนอ่ะแล้วก็เข้าไปทำงาน พูดแล้วยังขนลุกไม่หายเลยคือถ้าแบบสมมุติว่า ไม่มีทีมประกันสังคมก้าวหน้าพี่คิดว่าเกิดอะไรขึ้น
คือเรื่องพวกนี้มันก็จะไม่มีการพูดเหมือนกับไม่มีข้อมูลออกมาไม่มีการตรวจสอบ
ป่านนี้บางจากอยู่ไหน ป่านนี้บางจากอยู่ไหนเมาเออร์เบอร์เกอร์ หรือเปล่า
อืม
นึกออกปะ แล้วคือคุณคิดดูว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ เกิดขึ้นแล้วพวกเราอะหยุดยั้งได้เพราะว่าพวกเราเห็น
อ่า
แล้วในอดีต30ปีที่ผ่านมาคือกูแบบ คือมึงเอาเงินของพวกกูไปทำอะไร
แล้ว
นึกออกปะ
ก็อะไรนะมีความพยายามจะเปลี่ยนวิธีการเลือก
ก็คือ
ตั้งบอร์ดประกันสังคมใช่ไหม
ไอ้ล้มเลือกตั้งประกันสังคมเนี่ย มันมีความพยายามมาตลอดนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะยื่นกฎหมายจะนั่นจะนี่อะไรเงี้ยเหมือนที่ดิฉันไปออกสรยุทธ์แล้วก็ถามคุณพิพัฒน์เลยว่าจะเอายังไงกับไอ้กฎหมายนี้คุณพิพัฒน์บอกกูไม่เลิกค่ะ
อืม
ไม่เลิกหรอกใช่ไหม แต่พอบอกว่าโอเคยกเลิกเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมโดนต้านเยอะเลยเปลี่ยนเป็นอะไรรู้ไหม
เปลี่ยนวิธี
จะเปลี่ยนวิธีการเลือกค่ะ
เลือกตั้งเป็นคัดเลือก
จากการเลือกแบบอะสมมตินะฉันรักใครชอบใครกูเลือกเลยแล้วคนนี้ได้คะแนนสุดก็ไปเป็น
เลือกกันเอง อ่า
มาเป็นเลือกมาก่อนสมมุตินะ
เลือกกันเอง
200คนแล้วก็มาเลือกให้เหลือ100คนเหมือนอะไรคะเหมือนสว
สว เสนอโดยส
ก็คือ
ที่แพ้การเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเหรอ
ใช่ แล้วคือไอ้เรื่องเนี้ยก่อนที่ปลัดเขาจะโดนเด้งออกไปอ่ะนี่ไม่อยากจะคิดนะไม่อยากจะคิดย้ำอีกครั้งไม่อยากจะคิดว่าเขาเป็นพวกเดียวกันไม่อยากจะคิด
อืม
แต่คนที่ชงเลือกเรื่อง เปลี่ยนระเบียบการเลือกตั้งเนี่ยก็คือปลัดคนที่โดนเด้งไปไม่อยากจะคิดว่า
เออ อ๋อ
มีเป็นความตั้งใจไม่อยากจะคิดไม่ได้คิดนะอย่าเอาไปพูดแบบนั้น
ใช่ เออ
เขาเนี่ยชงเรื่องการแก้ไขระเบียบเข้ามาใช่ไหมบอร์ดประกันสังคมเลยบอกว่าเฮ้ยถ้าจะแก้เอาคนที่เชี่ยวชาญกฎหมายเข้าไปคุยด้วยกันไหมไม่เอาเลยบอกไม่เอาก็ไม่เป็นไรถ้างั้นเอาสัดส่วน3ฝ่ายแบ่งกันไปเลยว่าโอเคจะส่งคนเข้าไป เรียกว่าอะไรนะฝ่ายละ2คนไม่ แล้วก็ข้าราชการเนี่ยจับมือ กับนายจ้างนะพูดเลยนะคะทีมนายจ้างคุณไปหาเอาว่ามีชื่อว่าอะไรบ้าง
เออ
แล้วก็คว่ำข้อเสนอของทีมประกันสังคมก้าวหน้าแล้วก็ไปแก้กันเองแบบว่าโหสุมหัวกันกระซิบกระซิบกันแล้วก็แก้
อืม อืม
ทุกวันนี้ยังไม่รู้นะคะว่าไอ้เรื่องแก้ระเบียบนี้เป็นยังไงแต่สิ่งที่รู้คืออะไรรู้ไหมมันมี ข้อสังเกตหรือเป็นรายงานจากกรรมาธิการของสว
อืม
ชูดปั้งเข้ามาว่า แนะนำการวิธีการเลือกการเลือกตั้งแบบใหม่
อ่า
ก็คือให้มาเลือกกันเอง
ให้เลือกกันเอง
ก็คือเป็นการวิธีการเลือกแบบสวเนี่ยแหละและคนที่เสนอคนที่เขียนรายงานนี้คือใคร คือสวที่แพ้เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
อ่าก็คือลงเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเนี่ยแพ้แต่ว่าไปสมัครเป็นสว
เราแพ้ สมัครสวแล้วชนะ
ชนะ อ่า
ก็เลยตั้งข้อสังเกตซะเลยว่าเปลี่ยนวิธีไปเลย
เปลี่ยนวิธีไหม อ่าดีจังเลย
คือ
ดีออก
เนี่ย <laughs> เป็นคนอยากเป็นจริงเป็นคนน่ารักนะแต่วันนี้พูดว่าดีออก โอเคไว้มีชอบนะคะ ก็เนี่ยแหละทุกคนคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประเทศเราเว้ย
อืม
คือนี่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเป็น daily แบบในทุกๆวัน
อืม แล้วผมเล่าอันหนึ่งจริงๆว่าผมก็มีฟังอันหนึ่งผมว่าประเด็นหนึ่งน่าสนใจที่อยากจะติดตามเหมือนกันนะก็เป็นสสระยองพี่โยของเรา
พี่โย
พูดเรื่องสมัยคือก่อนเลือกตั้งเนี่ยหลังเลือกตั้งใหม่ๆนั่นช่วงนั้นมันจะมีขบวนการหมูเถื่อน
อ่า
ประเทศเรานี่มันมีอะไรเถื่อนเต็มไปหมดนะตอนนี้เป็นทุเรียนเถื่อน
ค่ะ เออ
ก็คือมันมีข้อมูลมาว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นผู้ส่งออกทุเรียนอยู่แล้ว
อืม
แต่มันมีข้อมูลว่าเราเนี่ยนำเข้า
เออ
เวียดนามทุเรียนเนี่ยจากเวียดนาม แปลกไหม
เออ
ทีนี้มันก็เลยมีข่าวว่าทุเรียนไทยที่ส่งออกไปจีนเนี่ย
อืม อืม
มีสารตกค้าง
เออ
ทีนี้มันก็เลยกลับมาว่าเป็นความซวยของทุเรียนไทยด้วย
อืม
ว่าพออย่างนั้นส่งออกไปก็ต้องถูกตรวจเข้มอะไรมากขึ้น
อ่า
ทั้งนั้นจริงๆแล้วมันมีทุเรียนบางส่วนเนี่ยถูกนำเข้ามาจากเวียดนาม
เออ
แล้วก็มารีแพ็คแล้วก็ส่งออกไป เอางี้ดิเนี่ยแหละซึ่งอันนี้มันต้องบอกว่านี่คือเป็นขบวนการที่ทำลาย ความเสียหายกับทุเรียนไทยมากนะ
อืมอืมอืม
ทั้งราคาใช่ไหมทั้งชื่อเสียง
อืม
แล้วก็อนาคตที่ได้จากลูกค้าอีก อันเนี้ยผมว่าก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าก็เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมีเหตุขบวนการที่เกิดขึ้นจริง
อืม อืม
นะแล้วทีนี้ก็เลยถามนายกแหละ
อืม
และในเมื่อกระทรวงเกษตรก็ยังเป็นคนเดิมนะเป็นพรรคเดิมพรรคกล้าทำทั้งหมด
อืม อืม
ก็เลยต้องถามว่าจะเอายังไงกับการแก้ปัญหาเรื่องนี้เพราะว่ามันกระทบชาวสวนจริงๆ
อืม อืม
นะครับก็เดี๋ยวว่าติดตามแล้วเป็นเรื่องนึงที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จะติดตามกันต่อ
อืม ก็จริงๆไอ้ตั้งข้อสังเกตนะ พรรคกล้าธรรมเนี่ยดูแลกระทรวงเกษตรมาอย่างยาวนานเนาะและกระทรวงเกษตรเนี่ยดูแลหลายอย่างก็คืออ่ะข้าว
อืม
พืชผลทางการเกษตรทุเรียนใช่ไหม <coughs> อะไรอีก
อืม
ลำไย แล้วก็หมูปศุสัตว์ทั้งหลายราคาแบบ เรียกว่าอะไรนะ ของปศุสัตว์ หมูปลาไก่อะไรเงี้ยอ่ะด้วยนะคะ แล้วดูแบบตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราเจอเคสอะไรบ้าง หมูเถื่อน ทุเรียนสวมป้ายไทย ต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะก็ชีวิตเกษตรกรไทยก็เหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีสิ่งต่างๆอะไรดีขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออะไรรู้ป่ะทุจริตนมโรงเรียน
อืม
อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรนะคะ การให้โควต้าแล้วก็การแบบว่าเอาน้ำนมคุณภาพแย่มาให้เด็กๆกินอะไรเงี้ย เรื่องพวกนี้กระทรวงเกษตรทั้งนั้น คือไม่อยากจะตั้งคำถาม คือไม่อยากจะตั้งข้อสังเกต แรงเกินไปเนาะแต่ว่าอ่ะ มันอยู่ภายใต้การดูแลของพรรคเดียวมาตลอด แล้วคุณคิดว่าชีวิตเกษตรกรทุกวันนี้มันเป็นไงบ้าง
อืม อ่ะ
อย่างที่เราเคยเปิดข้อมูลไปเนาะที่มีข้อวิวาทกับสสคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็เปิดไปหลายจังหวัดเลยว่าไอ้งบในกระทรวงเกษตรเนี่ยกรมใหญ่ๆมันก็จะมีกรมชลกรมอะไรอีกนะที่มีงบเยอะๆหน่อย
ส่งเสริมการเกษตร
ส่งเสริมการเกษตรต่างๆที่แบบว่ามีงบลงทุนงบก่อสร้างเงี้ย
อืม
ไอ้งบพวกก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยสร้างเขื่อนสร้างแหล่งน้ำสร้างโหสร้างกันเก่งอ่ะ มันก็จะไปอยู่ใน เรียกว่าอะไรพื้นที่ของสสพรรคกล้าธรรมถ้าสมมติว่าคุณดูนะในจังหวัดหนึ่งมีสสหลายๆคนเงี้ยมันก็จะไปกระจุกอยู่แบบบางเขตหรือว่าถ้าแบบทั้งทั่วประเทศเลยนะเอานับจังหวัดที่แบบมีชาวไร่ชาวนาหรือว่ามีเกษตรกรเยอะที่สุดอะ แทนที่จะได้งบในการช่วยเหลือดูแลใช่ไหมมันก็ไม่ได้เรียงคือพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้เรียงตามความจำเป็นเร่งด่วนไม่ได้เรียงตาม priority มันก็จะมีกระจุกอยู่ที่พะเยาไปกระจุก